ของชั่ว ของชั่วของหมาอันนี้ ขอเงินนำบ่าวแน่ บ่าวเอ้ย ขอเงินแน่ มาซื้อนมนี่ ซื้อนมแน่ นมหมดกินแล้ว เงินมันน่ะ ขอเงินนำมัน ขอเงินมันมาซื้อนมแน่สิ เนาะ โอ้ ของชั่ว ของชั่วอันนี้ ตีลงอยู่บ่อันนี้ ชั่วหมาอันนี้ โพด ฮ้องกิ๊กกิ๊กกักกัก ค่ำดึกดื่นเที่ยงคืนแล้ว ไปอยู่บ้านม่วงเด้อ ไปก้นมันพู้น
อารมณ์ดีเลยแม่ยอง
ไปก้นมันพู้น เว้านำบ่าวไป บ่าวเอ้ย ขอเงินแน่ <laughs> เอา สิไห้ละ สิไห้ละเอ้ย หัวแก้มไห้อันนี้ คนพิถัง หัวแก้มไห้เอ้ย หัวแก้มไห้